สบายดีทุกคน ตอนนี้กำลังออกจากเฮือนมื้อแรกแล้วทุกคน ลม ลมโคตรแฮงเลย จะเอามากล้วยไปฝากเขาเจ้ากัน สิมาหาซักผ้าอยู่เฮือน หาซักผ้าอยู่เฮือนอีแม่ ฝนตกนะพี่น้อง ป้าเบิ่งลมเลยพี่น้อง โอ้บัดลม เพื่อนข่อยยังอยู่กลางทุ่งแห้งลมแห้งทั้งลมทั้งฝน สิไปหาใส่หนี้ต่ออีกเด้อจ้า สิไปใส่หนี้อยู่ร้านค้าได้บัดนี้ ออกจากเฮือนได้ล่ะ โอ้เขาเจ้าขายอิหยังวะ มันขายหยังเฮ้ย
มาตะไคร้เครื่อง
ขายอะไรน่ากินบ้าง
ไม่มีสบายดีพี่น้อง
จ้า
มาตะไคร้เคฟเบิร์ดละเฮ้ยพาโรงเรียน
กำลังว่าสิกินเคฟ
เบิร์ดแล้วเฮ้ย
เหลือหยังกินเฮ้ยนี่นะ
ไม่ยัง
มีแต่ของดอง
มีแต่ของดองกินได้บ่
อืมบ่เฮ้ยบ่อยากของดอง <laughs>
โอเค พันดีเบิร์ดถึงพันไหม
ฝันดีอยู่เฮ้ย ทำบ่ได้เลข <laughs> ลมสุดๆไปเลย เอามากล้วยมาให้ป้าเตียงเนาะ ป้าเตียงอยู่ไหม สะพอเอิ้นหาบ่เห็นอยู่เฮือน มาอยู่นี่นี่เอง มากล้วยอยู่เฮือนจะมาเอาเด้อ โอ้บรรยากาศดีแฮงทุกคน โอ้เขาจะใส่หน้าต่างแล้ว แล้วจะขึ้นเฮือน ได้ยินแต่เสียงลมนะทุกคน เจ้าหายไปทางไหนบ่คือเงียบแท้ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดีใจค่ะ
มาแต่เฮือนค่ะหาก็ออกจากเฮือนได้ค่ะ
เขาก็ออกจากเฮือนได้
หาก็ออกจากเฮือนได้
ค่ะอย่าทำหนานี้ค่ะ
บ่ขายเลขแล้วก็มา
ล้างผมข่อยให้อ่อน
อืม ขายเลขนำสระผมไปนำ
ขายเลข ล้างผมน้ำค่ะ แล้วเฮ็ดไทย
ลูกค้าก็บ่เป็นไผเนาะ คนลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำแม่ค้ากับลูกให้ลูกห้องแล้วล่ะ ลูกแม่ลูกค้าแม่ค้า
จะเป็นงานหลายเด้อเฮ้ย
ค่ะ นั่นอยู่ไหน
ลูกผู้ใดซะนี่นะ
ลูกบักจอย บักจอย
อ้าวบ่อันพุ่นน่ะได้
อืม
อ้าใหญ่ขึ้นตะปึดนั่นบัดนี้บ่ ฮะ ตาเพิ่นน่ะนะ บัดตอนยังน้อยคือยิ้มใส่กันดีแท้บัดนี้คือหน้าบูดใส่กันแท้บ่ หึ
ไอ้ตะวันบ่มีคือว่ะไปโทรบอกก่อนให้เพิ่นเอามาให้
ป้าเขาจะมาตะขายของอยู่ไสนั่นน่ะ
เขาจะไปขายบุญบุญใส่บุ นนสมบูรณ์
อืม
บ่มีนี่บ่สุก
เดี๋ยวรอถ่าให้แม่ค้าเพิ่นลงเวียกแล้วกันเด้อทุกคน มีแต่บุญบุญก็บ่เป็นตาม่วนดอกลมพิลึก ลมอย่างอื่นๆมีฮอดฝนพู้นนะ แม่ค้าเพิ่นยังไปทางทางหลัง เอาอันนี้ไปใส่กันนะจ๊ะทุกคน สีสุก เอาอันเอาบัญชีหนี้ของฉันออกมาคิดไล่สิ <laughs> คือจะเป็นปึกอยู่ ก็คือแบบว่าเอาของไปก่อนนะทุกคน แล้วก็เราก็มาจ่ายทีหลัง มันจะกลิ่นหอมใช่ไหม เป็นครีมอาบน้ำให้มันหอม เวลาอาบน้ำให้มันหอม มักความหอม
ร้อยหนึ่งห้าสิบบาท สิบห้าบาท เจ็ดสิบบาท สองร้อยสี่สิบ หกสิบบาท ถูกต้อง เบียร์น่ะลังลังเท่าใด
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบยังบ่ได้ไล่เบียร์
สองร้อยเก้าสิบห้าบาท
ไหลเบียร์ละ
เบียร์น่ะเท่าใดก่อนสองสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาท
เอาเบียร์ลังหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบ่
สองร้อยเก้าสิบห้า
เอาคือว่าเพิ่นตอนนั้นเพิ่นให้เราอั่นสองร้อยแปดสิบห้า
เก้าสิบห้าเธอฟังผิด
อ๋อเหรอ
สองร้อยเก้าสิบห้า
บนห้าลัง
คูณห้า
อันอาออน
เป็นพันเจ็ด
พันพันสี่ร้อยเจ็ดห้า
อาออนอา
สีสุกสิเพิ่มเงินให้อีกแล้วพันเจ็ดว่าซั่น
อาเอ
อ่าพันสี่เจ็ดสิบห้าพันสี่เจ็ดสิบห้า บวกสองพัน สองพันหนึ่งเก้าศูนย์
สอง
สามพันหกร้อยหกสิบห้าบาท สามพันหกร้อยหกสิบห้า
กำหนึ่ง
สามพันหกร้อยหกสิบ
อะไร
ใช้หนี้ทุกคนบัดนี้สามพันหกร้อยหกสิบห้าบาท
บ่หมดหลายก็
เบิดบ่หลายปานใดดอก
น้อยเดียว อืม
น้อยแหน่ว่าซั้นเดะ
<laughs>
น้อยหักได้ทุกหม้องเลย <laughs>
เขาเจ้ามาแล้วได้ได้หลายอยู่บ่แม่
อันใดก็
เขาเจ้ามาซอยขึ้นบ้านใหม่อะ
จะมาใส่ขึ้นบ้านใหม่นะ
บัตรเชิญ
อันเป็นเงินกีบเนาะ
บัดซั้นก็บ่หลายก็ก็
มันบาท
เงินบาทบ่
คนก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
แม่น
เออจะเฮาไล่เป็นเงินกีบออกมาแล้วเฮาจึงสิมาหาเป็นเงินบาท
สามพัน เดี๋ยวให้อันนี้มีใบให้
เต็มร้อยเลยได้ครับ
นอนผู้ใดขึ้นบ้านใหม่
หึ
นอนผู้เดียว
อืม
นอนนั่นกับเอื้อย
เอาอิหยังก็อยู่ในหลุมนี่แหละพาใกล้ๆใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่เป็นผ้าเออเออเออเป็นผ้าเลยนี่
หกร้อยหกสิบห้าทอนสามสิบห้าบาทเด้อพี่
เออเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
หนา หนาแม่จัดการ
อะไรก็สุก มาสุกสุกอะไร
ทอนสามสิบห้าบาท
ย่าน ย่านบ่เชื่อว่าใช้แล้วติอาจิกบินมาบัดนี้จ้ะ
จ้าจ่ายทีบินไปค่ะ
เต็มบิลเลย
เต็มบิล
เดี๋ยวเขาทวงใหม่นะ
เดี๋ยวมาทวงให้อีกจ่ายไปแล้วติมาทวงอีกแล้วเพราะยังมีบิลตัวเก่า
อืม
มาเฮาออกบัดนี้
สาม
เก้าบาท
อันจังหน่อยแป๊บนึงตอนนี้ยังบ่ว่าง
อุ๊ย
ยาลา
เขาลืมเฒ่า อันนี้สีสุกลืมเอาอันนั้นมาให้เดี๋ยวๆๆๆสิมาไล่ไล่ใหม่
อืม อืม
ลืมสิมาเอาข้าวกับอันนั้นมาส่งคืนข้าวมันใส่บ่เบิด
โดยเอาข้าวมาคืนแล้วจั่งคืนเงินให้ก็ได้
โอเคเขาเจ้าเอาข้าวไปซะแต่เขาเจ้าบ่ได้หุง
อืมอืม
มาฝรั่งอันนี้
ฝรั่งเดียวนะบ่ฝรั่งไทย
ของไทยกันนะ
จบแล้ว
เดี๋ยวเมื่อเอาข้าวมาคืนให้ก็เด้อเฒ่า
จ้าแล้วไปส่งเงินให้
มาซื้อร้านนั้นแล้วก็มาซื้อร้านนี้ต่อทุกคน มาซื้อน้ำยาปลาผ้านุ่มจ้า แล้วก็ได้มาม่าอีกสามห่อ เอ้ย มาม่าหกห่อว่ะสามห่อ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมากินเฟอ หลังจากที่นอนเฮือนสามมื้อเราก็จะมากินเฟอออกจากเฮือนมาพ้อผู้บ่าวทุกคนผู้บ่าวนักเรียน บ้านใดหำนาบ่องโอ้บ้านนาบ่องผู้บ่าวหลายเนาะอืมอ่ะอันนี้ <laughs> หลายแต่ผู้บ่าวบ้านนาโมงน่ะบ่มีผู้บ่าวเด้บ้านนาโมงฮะอึดผู้บ่าวเด้นี่ผู้สาวนี่เด้นี่นะผู้สาวขายเฟอนี่เด้นี่ <laughs> เอื้อยหาเฒ่าแล้วเอื้อยบ่แม่นผู้สาวเป็นตาแพงเนาะทุกคนผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อปอตะแปะ มื้อแลงบ่ไปเบิ่งหมอลำบ่เอื้อยมื้อแลงค่ะ
อยู่ไสนาง
เขาเจ้าบ้านโนนสมบูรณ์นะ
เอาเครื่องบุญเครื่องเงินดีเนาะมันสมบูรณ์
อืม เฮ้ยหักลมแต่แท้เอื้อยบ่เป็นตาม่วน
บ่บ่ได้ไปดอกนะ
ลมอยู่อึ้นๆ
น่าน้ำฝนมาเนี่ยนะ มามา มาน้ำมามาลวกต่อเจ้ามา
โอเคเอาเส้นนั้นนะเด้อร้อยเส้นหมี่
ข้าวรอเด้อนางเด้อรอเด้อ
โดยโดย
บอกมันนี่มันเห็นตุ้มซะก่อน นะ น้ำธรรมดา